สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ ครัวแม่บ้านต่างแดนแต่หัวใจไม่เคยขาดอาหารไทยค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเมนูเอาใจคนรักเป็ดค่ะ วันนี้เราจะทำเป็ดทอดน้ำปลากันค่ะ วัตถุดิบก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ก็วันนี้เราใช้สะโพกเป็ดนะคะ หาซื้อง่ายนะคะ สองชิ้นค่ะวันนี้ ก็แล้วก็จะมีนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมันสำหรับทอดค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายและพริกไทยป่นค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำน้ำซอสไว้ก่อนนะคะ สำหรับหมักเป็ดนะคะ ก็จะใช้พริกไทยป่นนะคะ ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน และน้ำปลาอีกสองช้อนครึ่งค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ และพักเก็บเอาไว้ค่ะ จากนั้นเรามาแล่เป็ดกันนะคะ ก็จะเลาะเป็ดนะคะ ช่วงบริเวณข้างๆกระดูกนะคะ ให้แผ่ออกนิดนึงค่ะ เวลาทอดเราจะได้สุกง่ายนะคะ พอเราแล่เป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำน้ำซอสนะคะ มาผสมรวมกันกับสะโพกเป็ดที่เตรียมไว้เลยค่ะ ก็ทาให้ทั่วๆกันนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำลงทอดในน้ำมันเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ไปทางอ่อนนะคะ ก็เมนูนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็ได้กินแล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เมนูนี้ค่อนข้างจะง่ายวัตถุดิบน้อยมากๆค่ะ และรสชาติอร่อยดีมากๆด้วยค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเป็ดทอดน้ำปลานะคะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมไปทำตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราค่ะ วันนี้ช่องมาม่าคุกกิ้งขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ